โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาเก็บน้ำผึ้งกันครับ วันนี้ เป็นรังเล็กเนาะทุกคนเห็นข้างหน้าไหมรังเล็กด้านหน้านะครับ หลักตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะวันนี้พอดีไม่มีครบครับต้องใช้ธูปเนาะ ธูปมัดรวมกันนะครับเนี่ยเป็นควัน นิดเดียวไม่เอาเยอะมาให้ผมจะใช้ วันนี้นะผมจะเริ่มตีแล้วนะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะผม โอเคก่อนผมให้ดูใกล้ๆนะ น้ำหวานก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ เขาเริ่มดูดเนาะ ไปเยอะแล้วนะครับรังนี้ น้ำหวานก็ไม่มีแล้วครับเริ่มนิดเดียวนะผมก็จะเอานะนิดเดียวผมก็จะเอาเนาะ เพราะรังทุกรังผมก็ต้องเก็บค่าเช่าเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมให้ดูครับเป็นไงบ้าง ตอนนี้กำลังหานางพญานะครับรังนี้ รังแก่มากครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะรวงนี้นะ เนี่ยตัวอ่อนไม่ค่อยมีเลยไม่มีเลยครับในนี้มีรังหนูด้วยนะตรงนี้ เห็นไหมครับอะไรรังมีรังหนูครับรังหนึ่งนะเข้าไปทำรังตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะไม่เห็น ไม่มีน้ำหวานเลยครับ รังแก่มากเลยทุกคนแก่ โคตรแก่รัง ครับ รังโคตรแก่ทุกคน แก่มาก โอเคทุกคน ผมจะให้ดูผลงานวันนี้นะว่าได้เยอะสักแค่ไหนนะครับ ก็ดูแบบนะครับที่เห็นนะฮะ คือรังมันแก่มากแล้วนะผม ผมขออภัยทุกคนด้วยนะที่ผมให้ไปดูอะไรไม่รู้นะเนี่ยครับ เป็นรังที่แก่เนาะ ตอนแรกผมเห็นน้ำหวานของเขาเยอะนะครับกว่านี้ แต่วันนี้น่าจะเริ่มดูดแล้วนะครับ เริ่มเก็บเสบียงแล้วครับ เริ่มขนเสบียง แล้วนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วเนาะ เขาก็เลยต้องรีบเก็บนะครับ ได้ประมาณนี้เนาะ อย่าใช้คำว่าได้ประมาณนะครับผม แทบไม่ได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน อันนี้คือแบบเหลือเนี่ยแค่ปลายเนี่ยเห็นไหมทุกคน เห็นเนี่ยน้ำหวานนิดเดียวเองครับ กัดคำเดียวก็หมดแล้วเนี่ย คือผมมาช้าไปเนาะ เนี่ยอันนี้แบบโคตรแก่อันนี้ตัวอ่อนไม่มีเลยนะครับ นะเพราะรังเขา มันจะโดนเหมือนเหมือนจะเริ่มโดนเหมือนอะไรกินนะครับ เหมือนหนอนผีเสื้อนะ เป็นยุบๆลงไปอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า โอเคมาผมจะให้ดูครับว่า นางพญาเขาอยู่ไหมน่าจะอยู่ในนี้แหละเนี่ยผมจะหาให้ดูนะ ว่าเขามีนางพญาหรือเปล่า นางพญาเขาเป็น ผึ้งเป็น ผึ้งที่ชอบแอบนะครับ นางพญา แอบเก่งมากนะทุกคนนะ บางคนนี่ไม่เซียนนะหาไม่เจอนะครับ นางพญา หายากมาก เขาชอบแอบนะผมจะจับไปดูนะ นี่ครับตัวใหญ่ๆนี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับเนี่ยผึ้งงานก็ต่างล้อมนะครับผม ล้อมนางพญานั่นนี่นะนางพญาตัวใหญ่มากเลย นะครับ เห็นไหมครับดู ตูดก้นจะยาวนะครับ ปีกจะสั้นนะฮะ ครับเดินมาแล้วนะครับผึ้งงานก็จะหลบทางให้เนาะ เหมือนเป็นหัวหน้านะครับ คอยปกป้องรังเนาะคุมรัง เนี่ยครับเดินผึ้งงานก็จะหลีกทางให้เนาะ เพื่อให้นางพญาได้เดินนะครับเห็นไหมครับนางพญาก็จะค่อยเดินผึ้งงานก็ล้อมไปเลยครับ นะครับโอเคผมจะให้ดูแค่นี้เนาะเป็นไงครับนี่ครับแบบชัดๆเลยนะ ใครไม่เคยเห็นนางพญาเนาะเนี่ยครับผึ้งงาน จะหลีกทางให้นะครับ ให้ดูผมให้ดูทิ้งนะ เนี่ยครับตัวใหญ่ๆเนี่ยครับก้นยาวๆเนี่ยครับ ผึ้งงานก็จะหลีกทางให้นะฮะ อ่านี่มันเริ่มแตกตื่นลงไปแล้วครับ โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก็ผึ้งนางก็ต่าง เข้าไปหานางพญานะทุกคนได้เห็นนางพญาแล้วใช่ไหมครับทุกคนว่านางพญา เขารูปร่างเป็นยังไงครับก็ประมาณนี้ครับนางพญา ที่ผมจะวางไว้เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวไปเก็บรังต่อไปนะครับ โอเคทุกคนเก็บสองรังเลยนะครับวันนี้นะฝนจะมาแล้วนะครับครึ้มครึ้มมาละโอเคครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ได้ประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ